เมื่อมีคนถามว่าฉันในวัย สามสิบ ทำอะไร
เราเปิดศึกสงครามนะทุกคน นี่กระเทียม หมดแม็ก
เจ้าต้องโดนเราเอาคืน
อาวุธ มา มา นี่ ไม่มีทางทันหรอก อุ้ยโดนด้วยอ่ะ
สงครามระหว่างพี่น้อง
เราจะให้มันบิน เฮ้ย อุ้ย หายแล้ว เก้านัดจบ